แปดนี่ธวัชชัยขยักนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวดาวเด่นเลยครับของทางทีมสภ.ปอพานนะครับสำหรับธวัชชัยนี่ในหลายรายการนี่เคยบรรยายถึงท่านอยู่นะครับแล้วก็มาลูกนี้ยิงฝ่าบล็อกไปยังเก็บได้ไหมท่านน้องคำยกกลับมาบอลสองชิงเล่นกัน บอลยังไม่ออกยังไม่ออกวิ่งมาไม่ทันแล้วครับเป็นลูกทุ่มนะครับของปอของราชเจริญนะครับ บอลออกข้างไปเร็ว ผมเห็นคนเก็บบอลแล้วก็ผมก็สงสารแกนะแกช่วยเต็มที่แล้วเจ็บขาแต่ก็ยังช่วยเก็บบอลได้อยู่นะครับ ทำทุกวิธีทางแล้วก็ให้บอลกลับมาเริ่มเล่นได้เร็วที่สุดแล้วครับ ตุ่มขนาดเส้นมาวรงค์ไม่ได้แล้วครับบอลสองเก็บมาได้อยู่อยู่ที่วรงค์ลองคืนหลังมาครับหนุนมาลูกนี้ถึงธนกิจไหมไม่ถึงครับธวัชชัยเก็บบอลได้ครับคืนหลังมา มาเสียบอลการทางไหมโอ้ยังจริงเล่นไม่ได้ครับแต่ว่าบอลจังหวะสองนี่ยังเข้าทางราชเจริญครับทางกราบซ้ายมาที่หมายเลขสี่สิบสี่นี่เป็นอรุณนะครับอรุณมาที่วรงค์วรงค์เลือกเลยมาหยอดมาจังหวะนี้ยังคงเก็บบอลได้อยู่ครับที่ปริญญาแล้วบอลถึงก็ยังได้ยังได้เจอธวัชชัยธวัชชัยลูกนี้จิ้มลงบอลแต่ยังได้อยู่ครับใช้ตัวส่วนนะใช้เบียดใช้บังจะหักข้อเล่นไปคนมาคนเดียวแต่ธวัชชัยวิ่งมายิงเหลี่ยมบังบังออกหลังไปนะครับเป็นเริ่มจากผู้รักษาประตู ธวัชชัยโอ้ ตัวทั้งเกมรับเกมรุกครับผู้เล่นคนสำคัญนะครับ หมายเลขสี่สิบแปดนะครับใส่หมายเลขเดียวกันกับผู้บรรยายด้วยนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับ พอดีชอบเหมือนกันนะครับหมายเลขสั้นๆมาครับทางกราบซ้ายมาที่ชัดชัย แต่ชัดชัยออกไปทางขวาสุดครับเดินขึ้นมาแล้วที่วรุษวรุษจะจ่ายต่อไม่ถึงโดนชิงเล่นมา อรุณนะครับ ไม่มีใครตรงนั้นนะมาถึงปรีดาเป็นแบบตัวสุดท้ายนะครับของทางปอพานจ่ายตามช่องมาลูกนี้มาเข้าทางอรุณอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาที่วรงค์วรงค์ไม่ได้พลิกครับมาให้ทองคำกลับมาใหม่แล้วลูกนี้เลื่อยไปวรงค์ขอขอต่อเอาลูกนี้ไม่รู้กันจะจะจะให้ให้ไม่ได้ก็เลยเขากลับมาจิ้มลงไปเลยลูกนี้เรียบร้อย ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการยิงของผู้เล่นหมายเลขสิบดาบตำรวจ ปริญญาอุ่นเจริญครับแล้วก็ นะครับเจ้าหน้าที่ทีมและกองเชียร์นะครับ ขอความร่วมมือนะครับเข้าไปดีใจได้นะครับแต่ว่าเครื่องดื่มทิ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่โดนค่าโทษเพราะถอดเสื้อคือดาบตำรวจไพศาลครับโดนใบเหลืองจดชื่อไปจากกรณีถอดเสื้อในจังหวะที่ตัวเองไม่ได้ยิงด้วยนะครับแม่พี่จะถอดเสื้อทำไมตัวเองไม่ได้ยิงโอ้โหมันจังหวะตกขมาดีใจครับ เอาละครับทีมของเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ยสิบนาทีแรกและสิบนาทีหลังนะครับมีประตูสวยๆกันทั้งคู่เลยครับผมบอกแล้วครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับขนาดประตูครับประตูใหญ่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงประตูได้อย่างสวยๆแบบนี้แหละครับแม่ตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับแม่พอตอนตีเสมอพี่แกไม่โวยนะครับว่าทำไมประตูใหญ่จังนะครับเนี่ยมันข้อดีประตูใหญ่ไหมมันยิงเข้าง่ายเออ ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับมาปวดแป๊บหนึ่งไปแล้วนะครับ อ้าวลุยกันต่อในสนามลูกทุ่มของปอพานอ้าวเดี๋ยวเราสัญญาณก่อนค่ะนะครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้เจอเหตุการณ์ทีละอย่างอยู่ครับผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินอาจารย์น้ำครับวารีพรนะครับ ปอพานในทุ่ม ปอพานในทุ่มนะครับเขาจะทุ่มคือเราก็เล่นต่อเขาว่ากันไปนะครับสกัดกั้นเอาโอเคเคลียร์ออกมาได้ครับราชเจริญบอลสองปีดาส่งต่อไปทางขาขวาขาขวาลูกนี้พาบอลลากเรือไปเองไม่บังไม่ออกไม่อ่อนแล้วครับแต่ว่ายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะครับของปอผ่านนะครับทางกลับขวานี่ตอนนี้ให้ทางวรุษครับไปเดินเกมด้านนู้นเลยครับทางซีกขวานะครับ วรุษทุ่มมาไม่ผ่านวรงธนกิจเดี๋ยวบอลกลับมาใหม่ ลูกนี้คลึงลงอยู่ครับต้องเกี่ยวมาซ้ายนะครับวรุษนี่แล้วดูตามช่องมาหันซ้ายหันขวายังพลิกกลับไม่ได้ครับทางเอกพลแต่ว่า อรุณมาไม่ทันนะครับ โอ้คู่ชิงดิวิชั่นสองครับยังหา ยังไม่ดูไม่ออกครับว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์นะครับนี่ผมบอกแล้วดิวิชั่นสองนี่มันดูลำบากครับเลยมาลูกนี้เฮ้ยไม่ตรงกรอบครับข้ามคานออกไปนิดเดียว ข้างสนามนายบอกว่าโอ้ต้องเก็บเร็วตอนนี้เสมอแล้วบอลมันต้องเอาไว้ โอ้ใช้สูตรเดียวกันกับสบท่าตูมเลยนะครับนาย เอาครับขึ้นหลังมาที่ธวัชชัย แต่นอกช่องมาครับหมายเลขสิบสามนี่เป็นแสงอรุณ แสงอรุณเจออรุณนะครับนี่อรุณเบิกฟ้ามาแล้วที่ธนกิจของทางราชเจริญราชเจริญเจอมาโค้งสองในช่วงหลังมาที่วรุณวรุณก็ของกลับมาเอาละครับด้านบนของทางราชเจริญนี่ไม่มีตัวเติมแล้วครับปล่อยให้ออกอ้าวแล้วครับเล่นกับเวลานี่พวกเขา ไม่รีบไม่ร้อนครับยังกลับได้ประตูที่เสมอไปแล้วนะครับโอ้ ทางข้าสนามบอกว่าช้าได้ช้าได้นะครับไม่ต้องรีบแล้วนะครับ รวมทั้งเด็กเก็บบอลครับออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องไปเก็บแล้วนะครับ <laughs> ประตูที่ต้องการมาแล้วครับเราอาจจะมองถึงการโยนจุดโทษหรือเปล่านะครับของทางราชเจริญครับทุ่มสั้นๆมาลูกนี้อ้าวไม่เข้าใจกันครับนี่ทุ่มใส่เท้าดิทุ่มใส่เท้าดิทุ่มใส่เข่า <laughs> โทษทุกอื่นโทษโทษทุกอย่างครับยกเว้นตัวเองนะครับ <laughs> เป็นทุ่มแล้วเองยาวขึ้นมาแล้วครับของทางปอพานปอพานลูกนี้ตวั ตวัดได้ไหมตวัดไปชนออกหลังไป เป็นเตะมุมครับ ของทางสภ.ปอพานครับจังหวะตวัดไปชนทางดาบตำรวจไพศาลนะครับ ครึ่งหลังช็อตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับปอพานครับในเตะมุมรวมแล้วประมาณหกครั้งครับในเกมนี้ สภ.ปอพานครับยืนอยู่ที่บอลยกมาที่ลงอุ้ยโดนบอลเต็มๆครับบอลแล้วบอลสองมารุดเก็บมาได้หมุนไปใหม่จังหวะนี้ไม่มีใครต้องเคลียร์มาแล้วเก็บได้ด้วยแม่แต่โดนไม่ดีเท่าไหร่ครับบริเวณหัวไหล่ผู้สินปล่อยต่อไม่เป็นแฮนด์บอลแล้วใส่ขวา ข้ามคาน แม่ บอลออกไปนะครับ โอเคครับทางราชเจริญนี่ต้องบอกว่า เล่นเหมือนรู้ค่าสนามเลยนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับแม่ ส่วนปอพานนี่ต้องจบในเกมให้ได้นะครับ ตามสถานการณ์นะครับ ส่วนราชเจริญนี่ถึงช้าได้ครับเล่นกับบริเวณเซนเตอร์แบ็กนะครับชาตรีหมายเลขสิบสองลูกใหม่ๆครับจะเตะอัดเอาเตะอัดด้วยกันเตะอัดเอาเตะมาเอาลูกนี้คือหลังมาจังหวะยิงได้ไหมให้ต่อมาที่ราชัยโอ้ยให้ไม่ตรงเองนะครับโอ้ ถ้าให้ ย้อนมานิดนึงนี่น่าจะเข้าขวาธวัชชัยพอดีนะครับเป็น เป็น playmaker ของทางปอพานนะครับสำหรับดาบตำรวจธวัชชัยขยักนะครับ อ้าวส่งบอลเข้าไปก็ส่งแรงไปด้วยออกอีกทีนึงโอ้ยิ่งช้าไปใหญ่ช้าในช้าไปอีกครับโอ้ เอาไม่ไม่ไม่เล่นบอลเนี่ยโดนใบเหลืองนะคะโดนใบเหลืองนะคะ นะคะ มีมีเมเช็คบอลเลยโอ้เอาเอาทุกดอกทุกเหลี่ยมจริงครับตอนนี้พระเจริญเอ้าแต่ว่าเสียบอลมาครับพระชัยไม่ได้ยิงแล้วโดนจี้โอ้ยมาตรงตัวผู้สาประตูทางอาสาบอกว่าช้าก่อนช้าหน่อยช้าหน่อยแต่จะมาช้านี่ต้องแค่หกวิเท่านั้นแล้วเออตอนยาวๆขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ครับบอลจังหวะสองมาเข้าทางราชเจริญด้วยแต่ว่าไปเลี้ยงบอลเข้าทางตรีเพชรนะครับคือหลังมารุดรุดออกไปทางกลับมาตีต่อให้ตีเพชรอุ้ยตีเพชรตีเพชรโดนกระแทกด้านหลังฟาวครับลูกนี้ทางปอพานครับได้ฟรีคิก ในแดนของคู่แข่งครับดูแล้วน่าจะรอสัญญาณก่อนนะครับผม ครับ รอสัญญาณครับรอสัญญาณครับ ไหลก็ไหลได้ครับแต่ว่าไหลกระแทกด้านหลังถือว่าฟาวนะครับ ฟรีคิกลูกนี้ยืนอยู่ที่บอลเป็นแสงอรุณที่พฤกษ์ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ แสงอรุณใส่ขวาโอ้ยข้ามคานแม่เสียวแวบเลยครับทางเจ้าหน้าที่ทีมของราชเจริญนะเชิญเชิญด้านข้างครับด้านข้างออกมาจากลูกวิ่งเลยครับทั้งสองทีมครับทั้งสองทีมครับออกมาจากลูกวิ่งเลยครับเพราะว่าบางกองเชียร์และผู้บรรยายครับแล้วก็ผิดระเบียบนะครับโดนปรับแพ้ทั้งคู่นะครับจะโดนปรับแพ้นะครับทั้งคู่นะครับ ทั้งสองทีมนะครับมาเลยครับออกจากลูกวิ่งเลยครับให้ ผู้จัดการทีมสั่งได้คนเดียวนะครับต่อหนึ่งทีมนะครับ สั่งได้คนเดียวนะครับที่เหลือที่เหลือด้านข้างอย่างเดียวนะครับ ครับลุยกันต่อครับในสนามนะครับ เหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีครับในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วทาง ราชเจริญครับตัดบอลได้มาเข้าทางของ ทางวรงค์นะครับ เดินขึ้นหลังมาแล้วหมุนออกไปลูกนี้ไม่ตรงนะครับออกข้าง ได้เป็นลูกทุ่มนะครับของปอพาน ต้องแก้เกมกันหนักแล้วครับทั้งสองทีมนะครับปอพานนี่อยากจบในเกมครับราชเจริญอยากจะยื้อไปถึงจุดโทษนะครับพวกเขามองว่าตัวเองนี่ รูปเกมเป็นรองนะครับไปลุ้นจุดโทษอาจจะอาจจะหมานกว่าหรือเปล่านะครับอ่า โอ้ใช่เพราะว่าผมจำได้ว่าสถิตินี่เขาก็มามักจะไป ลุ้นที่จุดโทษทั้งรอบแปดและรอบสี่นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับของราชเจริญนะครับ เก่งแต่ตอนเจออ้าวดูดิดูดิเฮ้ย โดนไม่ตรงไทยเลยครับจังหวะชิงเล่นได้แล้วนะครับ จังหวะนี้ไม่ฟาวนะครับชิงเล่นไม่โดนบอลแล้วก็เสียไม่เสียประตูมาครับทักทวงได้นะครับแต่ว่าพอดีพอดีนะครับพี่นะครับเองไม่เสียประตูแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับหมายเลขสี่สิบแปดนะครับเป็นเอกพลนะครับไปขอความเห็นจากผู้ตัดสินครับลูกนี้ดอกบอลนะครับเพราะว่าบอลอยู่ในการเล่นนะครับชิงเล่น ของทางหมายเลขเก้านี่มาปั๊มบอลได้นะครับคือดาบตำรวจรือชานะครับปั๊มโดนบอล แล้วไปยิงแต่บังเอิญยิงไม่ดีเองนะครับไปเข้าซองผู้รักษาประตูธวัชชัยจังหวะนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บเจ็บจริงเจ็บไม่จริงไม่รู้นะครับแต่ว่าเมื่อ บอล ถูก เขาเรียกว่าอะไรครอบครองได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วนะครับก็สามารถหยุดเกมมาดูอาการบาดเจ็บของผู้เล่นได้โดยที่ผู้เล่นที่ปฐมพยาบาลต้องออกนอกสนามนะครับแสดงว่าคุณจะเหลือผู้เล่นเจ็ดคนนะครับนอนได้นะครับทวงได้แต่ผู้ตัดสินจะทดเพิ่มเองนะครับ แล้วก็ดอกบอลเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตู ของทางราชเจริญนะครับเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูราชเจริญนะครับโดยไม่ต้องเตะคืนนะครับเล่นคองบอลต่อนะครับ โอเคครับคองบอลต่อ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บเดี๋ยวรอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับเอาลูกนี้ผมมงไม่ดีแม่ เป็นได้เป็นเตะมุมครับแหมแม้กลับมาได้เปรียบแล้วครับกลับมาได้เปรียบแล้ว ของทางราชเจริญนะครับเพราะว่าตัวเองได้เป็นฝ่ายส่งลูกเข้าเล่นนะครับ นี่ครับการตัดสินของผู้ตัดสินครับมันมีมีเหตุมีผลนะครับในการวินิจฉัยแต่ละจังหวะนะครับ ส่วนด้านข้างบอกว่าไม่ต้องรีบ เตะมุมไม่ต้องรีบ ราชเจริญครับเปิดเตะมุมมาล้นไปหมดครับลูกนี้ออกข้างไป เหลือเวลาประมาณสิบห้าวินาทีครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินครับ จุดโทษเราใช้ผู้เล่นในสนามไหมคะน้องน้ำ หรือผู้เล่นที่ดีที่สุด โอเคเปลี่ยนได้เนาะ โอเค ทุ่มมาแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังสองนาทีครับผมสองนาทีต่อจากนี้จ้าจะยื้อกันที่จุดโทษไหมหรือจะจบในเกมได้หรือเปล่าสำหรับทางปอพาน ครับยัง ยังอีกคู่หนึ่งอยู่ ใจเย็นๆครับ ครับเป็นราชเจริญนะครับ จะได้ทุ่มครับ ราชเจริญนี่โอ้ยได้ประตูตีเสมอแล้วพวกเขาไม่เล่นเกมแล้วครับทุ่มมาลูกนี้ใช้ตัวเบียดเบียดบังบังนะครับเอกพลแต่ว่าบอลไม่หนีไปไหนเรามาเข้าทางวรุษวรุษไปเองเข้าขวาแล้วว่าตบตวัดโอ้ยลูกนี้ขุดดินไปหน่อยครับเจาะสนามแล้วก็มาเข้าทางของทองคำเคลียร์ไม่ผ่านมาที่ธวัชชัยจ่ายตามทางมายังทันไหมทันทันทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทันครับแม่ลูกนี้ speed เต็มที่แล้วครับแต่ว่าไม่รู้ใครกดปุ่ม slow นะครับเมื่อสักครู่นี้รัฐภูมิเลยไม่ถึงบอลครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มนี่ค่อนข้างละเอียดแล้วครับของทางราชเจริญทุ่มขนานเส้นมาไม่มีใครตรงนั้นบุกลุนไปมาเข้าทางเอาวลงวลงวลงจะปิดเกมได้หรือเปล่ามาที่ธนกิจธนกิจธนกิจหมุนเข้าไปในกรอบได้หรือไม่ธนกิจคล้องมากลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาแล้วใช้ตัวบังใช้ตัวเบียดใช้ตัวบังใช้ตัวมาที่เอกพจน์เอกพจน์จ่ายไม่ตรงช่องบอลสองมาเข้าทางปรีดาสวนกลับมาได้แล้วครับของทางปอพานปอพานกลับมาทางตรงกลางครับดึงกลับมาใหม่ดึงกลับมาใหม่ครับวรุษวรุษมาลูกนี้ใส่ขวา ลงทิ้งไปได้ครับแล้วก็ น่าจะมึนศีรษะแล้วครับลูกนี้นะครับจังหวะใส่ขวางเข้ามาของแสงอรุณครับ แสงอรุณไปเจอบล็อกของทางไพศาลนะครับ ผู้ตัดสินเช็คอาการแล้วนับหนึ่งนับสองนับสามโอ้โหไม่ไม่เป็นไรค่ะเล่นต่อได้นะครับ ก็ยังไหวอยู่ครับเป็นลูกทุ่มครับของทาง ปอพานนะครับ ช่วงเวลานี้ต้องยื้ออยู่นะครับราชเจริญในช่วงนาทีบาปนาทีบาปอ้าลูกนี้วันสองวันสองใส่ขวาเอ๊ ข้ามทางเลยครับโอ้ยจังหวะนิ่งๆจังหวะนิ่งๆของทางหมายเลขเก้านี่เป็นลือชาโอ้โหการนิ่งๆของเขาโดนใต้บอลไปสองทีเรียบร้อยเลยครับข้ามคานโอ้ เวลาในการทดเจ็บหมดแล้วนะครับต้องดูนะครับผู้ตัดสินจะให้โอกาสอีกหรือไม่นะครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเล่น เตะออกมาครับทองคำลูกนี้นะวงหลุดไม่ได้ครับแล้วเคลียร์ให้มันขาดเคลียร์ยังไม่ขาดก็ต้องเป็นบอลต่อของทางของทางเอกพลครับแล้วก็ยังกลับมาเป็นของปอพานปอพานกลับมาได้ครับอยู่ที่ ชัดชัยไปใหม่รถกลับมาตรงกลางหมายเลขเจ็ดสิบแปดนี่เป็นธวัชชัยนะครับ ชัดชัยทีนึงชัดชัยเล่นอยู่ธวัชชัยไม่รีบไม่ร้อนครับเพสุดท้ายเขาต้องละเอียดหน่อยครับตรงด้านบนไม่มีใครธวัชชัยเปลี่ยนแก ลูกนั้นไม่มีใครและ หมดเวลา ขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะเลิศทั้งสองทีมด้วยครับทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นายครับนายครับแบ่งแบ่งผู้บรรยายด้วย เอาละครับตอนนี้จัดตัวเลยครับผู้เล่นที่จะทำการยิงจุดโทษแปดคนที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมครับ แปดคนที่ดีที่สุดนี้สามารถเปลี่ยนตัวไปใหม่ได้แล้วไปยืนรอบริเวณเส้นแบ่งแดนนะครับสำหรับผู้ที่จะทำการดวลจุดโทษ เราใช้ผู้เล่นจุด สามคนนะครับ เออครับข้างสนามงงทำไมทำไมบอลเสมอถึงดีใจขนาดนั้นครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปสอบถามกันเองนะครับผม <laughs> ในในจรรยาบรรณของผู้บรรยายไม่สามารถออกอากาศได้นะครับ แล้วครับช่วงเวลานี้ครับเดี๋ยวดื่มน้ำดื่มท่ากัปตันที่มาเสียงรอเลยนะครับ ในการยิงนี่เราน่าจะเสี่ยง ว่ายิงประตูไหนนะครับ ก่อนและก็เสี่ยงว่าทีมไหนจะได้ยิงก่อนรับก่อนนะครับ ในการดวลจุดโทษนะครับผู้เล่น แปดคนรวมผู้รักษาประตูอยู่ที่เส้นแบ่งแดนนะครับทั้งสองทีม ยิงทีละหนึ่งคนนะครับ ใช้การตัดสินสามคน หากสามคนยังหาผู้ชนะไม่ได้เราจะดวลแบบ sudden death ตั้งแต่คนที่สี่เป็นต้นไป ในการดวลจุดโทษหลังจบเวลานะครับ ยิง แล้วโดนเซฟโดนเสาโดนคานไม่สามารถเข้าไปซ้ำได้นะครับไม่เหมือนกันดวลจุดโทษในเกมนะครับ ประธานโทษนะครับราชเจริญต้องรวมผู้รักษาประตูด้วยครับผู้รักษาประตูต้องอยู่ในเกมด้วยครับราชเจริญไม่ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงผู้รักษาประตูในเกมครับต้องไปอยู่ด้วยครับแล้วก็ออกมาหนึ่งคนนะครับโอเคครับกติกามันจะประมาณนั้นนะครับต้องมีผู้รักษาประตูด้วยครับไม่ใช่ผู้เล่นล้วนนะครับขอบคุณครับโอเคครับนี่ถูกต้องครับ ต้องเปลี่ยนผู้เล่นออกมาหนึ่งคนนะครับ โอเค ส่วนปอพานยังคุยกันตกลงยังไม่ได้ครับว่าเย็นนี้จะไปร้านไหนไม่ใช่ยังตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นคนยิงนะครับแม่ จบการดวลจุดโทษครับเดี๋ยวเรามี ชักเกยอร์รอบรองชนะเลิศแกดำพบเชียงยืนนะครับจะเข้าไปชิงกับวาปีปทุมนะครับนักกีฬาทั้งสามทีมมารอ พร้อมเลยนะครับเพื่อทำการแข่งขันชักเกยอร์ต่อจากนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวยืนรอบริเวณมุมสนามก่อนแล้วกันนะครับช่วงเวลานี้ เราให้สมาธิกับผู้เล่นที่จะยิงจุดโทษกันก่อนนะครับขออนุญาตชมแบบสนุกเกอร์นะครับ
ค่ะมือโซ่บนสีโซ่แล้วสักวันค่ะ
นี่ครับมือวางอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้ามาหมดแล้วนะครับของทาง ปอพานนะครับ ส่วนราชเจริญครับมีการปรับเปลี่ยนผู้รักษาประตู ใช้วรงค์คนเดิมที่พาเข้ารอบมาในทุกรอบนะครับ อาสารับจุดโทษและมีเซฟให้เห็นนะครับ แต่โกนั้นกับโกนี้คนละเสานะครับ แต่โกนี้ก็โกนี้แหละที่เสมอได้นะทำไมตอนที่เสมอไม่มาชมหน่อยว่าเปลี่ยนเปลี่ยนโกมาเป็นโกนี้ทำให้เสมอได้ เออ ครับ หมายเลขแปดสิบแปดวรงค์ไม่พลาดนะครับราชเจริญ ออกนำไปก่อนนะครับ คนแรก ของทางปอพาน หมายเลขสิบสามครับแสงอรุณ รอสักครู่ครับผู้รักษาประตูเชิญนะครับเชิญที่ผู้ช่วยฝั่งนี้ครับขอบคุณครับ ถ้าพร้อมแล้วชมครับ เรียบร้อยไม่พลาดเหมือนกันครับแสงอรุณ เฉียบขาดมากครับยิงลูกนี้ คนแรกของทั้งสองทีมไม่พลาดครับ คนที่สองของราชเจริญครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดธนกฤษเสียมไทยสงฆ์ คนที่สองของราชเจริญไม่พลาดครับ คนที่สอง ของสภ.ปอพานครับ รือชา รือชาศรีจันทร์ ชมครับ โอ้ลูกนี้ส่งขวาแบบไม่คิดมากครับเสียบเสาเข้าไปสองคนแรกของทั้งสองทีมไม่พลาดนะครับมาดูคนที่สามนะครับ ของราชเจริญเดินออกไปแล้วครับเป็นเอกพลครับหมายเลขสี่สิบแปดเอกพล จูมพลานะครับ
พอเลิกกีฬาปุ๊บเชิญทุกคนมาเข้าแถว มาเข้าแถวแล้วนายก็ยืนอยู่แล้ว
พอพอทุกคนเข้าแถวเสร็จก็เชิญนายแล้วก็หัวหน้า
ยืนเหมือนเมื่อเช้า
ครับเช้า
ค่ะมีรายงานอีกไหม ไม่มีเดี๋ยวไม่มีก็คือเชิญผู้นายกลับ
โอ้โห เรียบร้อยเสียบุญสวยงามนะครับแม่สามคนไม่พลาดนะครับ
อ๋อจังหวะก่อน
คนที่สามของสภ.ปอพานครับเป็นทอดชัยขยับ
ค่ะ และปิด การแข่งขัน ก็คือสุดท้ายจริงๆก็คือเรามอบก่อน
ใช่ใช่
อ่าที่ตอนท้าย
ผมผมเตรียมแล้ว สามัคคีชุมนุมกับพรรคตำรวจ จะเอาอะไรก่อน
ไม่ผิดสุดท้าย
พร้อมแล้วชมครับ
ตำรวจก่อนร้องเพลงร่วมพรรคตำรวจร่วมกันก่อนแล้วก็ค่อยสามัคคี สามัคคี
เรียบร้อยผู้รักษาประตูไปผิดทางครับ สามคนแรกยังหาผู้ชนะไม่ได้ครับเราจะดวลคนที่สี่แบบ sudden death
เดี๋ยวเราพอก็บอก
สภ.ราชเจริญครับส่ง พลตำรวจโททองคำ พรหมอาจพันธ์ครับ รับหน้าที่คนที่สี่
ลองครับเอาเอาชื่อผู้การขึ้นก่อนก็ได้นะครับ เป็นเป็นผู้การก่อนแล้วค่อยค่อย
เฮ้ยเขาเป็นกลางก็ได้
เอาละ ได้
แล้วก็ไม่พลาดเหมือนกันครับแม่สี่คนแรกยังเข้ากันหมดเลยนะครับ เอาชนะจากการดวลจุดโทษไปได้ครับโอ้และเป็นซุปเปอร์เซฟของวรงครับเขาคนนี้แหละครับพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์ด้วยขอเสียงปรบมือกับนักเตะทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็ นักกีฬาสองทีมเข้าแถวบริเวณกึ่งกลางสนามก่อนนะครับแม่ขอบคุณท่านประธานในการแข่งขันในวันนี้แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์กันก่อนนะครับโอ้ สู้กันอย่างสนุกสุขอย่างสนุกสมศักดิ์ศรีนะครับโอ้ เป็นนั้นว่าเราได้ผู้ชนะในการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นสอง การแข่งขันกีฬาข้าราชการตำรวจและแม่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมเป็นกำลังใจ ให้กับ ผู้แพ้นะครับอ่าแล้วก็นะครับขอแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะนะครับ ทางนักกีฬาเชิญ เชิญเลยครับ ครับแกนำผู้เชียร์เวียนครับคู่แรกนะครับแล้วก็วาปีรอชิงนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ แกนำผู้เชียร์เวียนในคู่แรกครับอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ส่วน